ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องนะครับที่ประสบความสำเร็จอย่างมากสำหรับเจนนี่รัชนกหรือว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนั่นเองครับคุณผู้ชมซึ่งถ้าใครได้ติดตามเธอเองเนี่ยก่อนหน้านี้นะฮะเจนนี่เองก็เคยออกมาเปิดคลิปนะฮะไลฟ์สดพาชมบ้านใหม่ที่กรุงเทพเนี่ยราคาเนี่ยนะฮะก็ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับแต่จู่ๆเนี่ยเมื่อซื้อไปได้สักแป๊บหนึ่งเองนะฮะเจนนี่เองก็ออกมาประกาศบอกว่าเตรียมที่จะซื้อบ้านหลังใหม่อีกที่กรุงเทพนะครับเพราะให้เหตุผลว่าบ้านหลังใหม่ที่เพิ่งซื้อไปเนี่ยที่จะให้คนอยู่นะครับทั้งคนขับรถแม่บ้านเอ่ยนะฮะแล้วก็อยากที่จะได้พื้นที่เนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วยครับคุณผู้ชมก็เลยตัดสินใจที่จะขายบ้านใหม่ที่เพิ่งซื้อที่กรุงเทพแล้วก็จะซื้อบ้านใหม่อีกหลังใหญ่กว่าเดิมที่กรุงเทพนั่นเองครับคุณผู้ชมฟังแล้วอาจจะดูงงๆหน่อยนะครับเพราะว่าไทม์ไลน์การซื้อบ้านของเจนนี่เนี่ยใกล้กันเหลือเกินนะครับเพราะว่าถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้นะครับเมื่อปี 2565 ช่วงปลายปีที่ผ่านมาเจนนี่ก็ประกาศเนาะว่าซื้อบ้านใหม่เป็นที่เรียบร้อยที่กรุงเทพหลายคนแฟนๆเนี่ยก็เข้ามาแสดงความยินดีอย่างมากมายเลยครับหลังจากนั้นไม่กี่เดือนเนี่ยเธอเองก็ประกาศว่าจะขายบ้านหลังที่เพิ่งซื้อนี่แหละนะครับแล้วก็จะซื้อใหม่เพื่อที่จะขยับขยายพื้นที่แล้วก็อยากได้บ้านหลังที่ใหญ่ขึ้นเพราะว่าจะได้เอามารองรับนะครับทั้งคนขับรถเอ่ยแม่บ้านเอ่ยนะฮะรวมถึงเป็นครอบครัวใหญ่ด้วยก็เลยอยากได้พื้นที่บ้านเนี่ยเพิ่มมากขึ้นครับคุณผู้ชมล่าสุดครับเจนนี่เองได้มีการโพสต์ภาพแปลนบ้านนะครับที่ให้ทางสถาปนิกหรือว่า interior เนี่ยออกแบบไว้ให้ต้องบอกเลยว่าหรูมากๆครับคุณผู้ชมกับบ้านหลังใหม่ที่ตั้งใจว่าจะ built-in ให้เสร็จนะครับภายในวันที่ 22 พฤษภาคมนี้นั่นเองครับคุณผู้ชมโดยเจนนี่เนี่ยได้มีการโพสต์ภาพมุมต่างๆของบ้านครับไม่ว่าจะเป็นโถงของบ้านนะฮะมี chandelier ติดนะครับแล้วก็เป็นมุมนั่งเล่นนะครับมุมโซนรับแขกต่างๆมากมายนะฮะซึ่งโทนบ้านเนี่ยก็จะเป็นโทนสีขาวครับคุณผู้ชมแล้วก็ประดับประดาด้วยหินอ่อนนะครับติดขอบทองเรียกว่าไฮโซหรูหราอย่างมากเลยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ของเธอนั่นเองครับมาพร้อมกับแคปชั่นบอกว่าแบบบ้านใหม่มาแล้วตื่นเต้นและภูมิใจมากๆค่ะตั้งใจจะ built-in ให้เสร็จและขึ้นบ้านใหม่ในวันครบรอบ1ขวบของน้องยูจิน 22 พฤษภาคมนี้ครับคุณผู้ชมที่ผ่านมานะครับตั้งใจทำงานหนักมาตลอดเพื่อที่จะอยากให้ครอบครัวสบายแล้วก็ได้รับในสิ่งที่ดีที่สุดและจะไม่หยุดแค่นี้เรามันเลือดนักสู้สู้ทุกงานอดทนกับทุกดราม่าฝ่าฟันทุกอุปสรรคและทิ้งท้ายบอกว่าลุยต่อเพื่อลูกและครอบครัวนั่นเองครับคุณผู้ชมก็ต้องรอดูบ้านหลังจากที่เสร็จเรียบร้อยแล้วว่าจะออกมาสวยงามและก็อลังการมากขนาดไหนนั่นเองครับคุณผู้ชมยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเจนนี่ด้วยนะฮะกับอีกหนึ่งความสำเร็จแล้วก็อีกหนึ่งความฝันนะครับที่ตั้งใจว่าจะมีบ้านในกรุงเทพหลังใหญ่ๆเพื่อที่จะเอาไว้รองรับครอบครัวแล้วก็น้องยูจินที่จะมาเรียนในกรุงเทพในอนาคตนั่นเองครับ